เป็นคนที่ไหนอะไรยังไงครับผม
เป็นตอนนี้เป็นคนนนทบุรีค่ะ
เป็นคนเป็นคน
นนทบุรี
เป็นคนน
นนทบุรี
นทบุรีนนทบุรี
จังหวัดนนทบุรี
นนทบุรีมันไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเหรอ
เป็นปริมณฑล
ไม่ใช่เป็นจังหวัด
ปริมณฑล
ปริมณฑลปริมณฑล
อ๋อ
จังหวัดหนึ่ง
เนี่ยรู้เลยว่าใครตกภูมิศาสตร์
ตกวิชาภูมิศาสตร์มาแค่ไหน
ครับผมมาไกลไหมเออนนทบุรีก็ไกลเหมือนกันนะ
อ่า
เออก็ไม่ไม่สู้สู้ได้สู้ได้
ขอบคุณมากนะครับผม
คิดว่าคนอื่นก็มาไกลเหมือนกัน
อืม
เราพร้อมที่จะมาเพื่อหาภูวินถูกไหมคะ
โอ้
So you guys came very far as well, right?
ต่อ
เขินเลย
ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่น
เขินมากๆเลย
ใช่
อ่า
เพราะเรา รัก
How far we will come to find you.
ทุก คนรักทุกคนอยู่ในอาหาร
อุ้ยขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ถ่ายภูวินเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่
โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ลูกหนูรอของขวัญ
ขอบคุณมากๆนะที่มาเจอกัน
พี่รบกวนอีกเรื่องได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ
คือข้างหลังทุกคนอยากถ่ายรูปกับภูวินเหมือนกัน
อ๋อยังไงนะคือผมผมต้องยังไงนะ
คือยืนตรงนี้นะ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวตอนท้ายได้ไหมครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวถ่ายรูปทีละโซนด้วยเดี๋ย่วเดี๋ยวมาตอนท้ายนะโอเค
เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ถ่ายรูปรวมนะคะ นี โอเค
แล้วก็จะได้ไม่ต้องห่วงด้วยเพราะไม่ใช่แค่โซนนี้นะเดี๋ยวถ่ายทุกโซนนะโอเคไหม
เดี๋ยวทุกคนจะได้ถ่ายรูปกัน